ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น ญาณสังวรศีล อันเป็นการพิจารณาปัจจัยสี่นั้น สำเร็จได้ด้วยปัญญา ขณะนี้เราร่วมศึกษากัน ในเรื่องของอาหาร สรุปได้ว่าพระองค์ทรงห้ามเรื่องการกินอาหาร เพื่อเล่น เพื่อมัวเมา เพื่อประดับตกแต่ง แต่เป็นไปเพื่ออะไร เพื่อให้เป็นไปได้สำหรับกายนี้ที่จะประพฤติพรหมจรรย์ และข้อที่สองก็คือ เป็นการรับเพื่อไม่มีโทษ ซึ่งนั้นหมายถึงว่าต้องพิจารณาด้วยปัญญาในเรื่องของอาหารให้เป็นไปในสิกขาสาม เช่น พิจารณาโดยเทียบถึงการทานเนื้อบุตร ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อบุคคลใดน้อมไปเช่นนี้ก็ไม่เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินเมามัน แต่เพียงเพื่ออาศัยเป็นแพเพื่อข้ามฝั่งจากสักกยะไปสู่อสักกยะก็คือจากปุถุชนไปสู่ความเป็นอริยชน หรือเปรียบประดุจอาศัยเรือเพื่อข้ามมหาสมุทรและเพื่ออะไรอีก ที่สำคัญก็คือเพื่อความผาสุกในการประพฤติพรหมจรรย์ ด้วยเหตุว่าหากกายนี้ไม่ได้รับอาหารคือธาตุดินเป็นหลักนั้น เข้าไปสู่กายนี้ ความหิวก็จะเกิดขึ้น การประพฤติพรหมจรรย์ย่อมเป็นไปไม่ได้ จึงเป็นเสมือนเอายามาทาแผล เพื่อระงับความเจ็บปวด หรือเหมือนเอาน้ำมันหยอดเพลาเกวียน จะได้เคลื่อนที่ได้โดยง่าย ค่ะ นี้นัยยะหลักๆก็มีประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในการพิจารณาอาหารเพื่อมัชฌิมาปฏิปทานั้นก็เป็นไปโดยสิกขาสามเป็นหลักค่ะ ดำรงไว้ซึ่งชีวิตตินทรีย์และให้เป็นไปในอิริยาบถทั้งสี่นั้นได้โดยสะดวก เราก็พิจารณาได้ชัดใช่ไหมคะว่าหากขาดอาหาร สามสี่ วันแล้ว อิริยาบถทั้งหลายก็คงจะไม่สามารถเป็นไปได้ อาหารสัปปายะนั้น ผลต่อการประพฤติพรหมจรรย์ด้วย ซึ่งในสัปปายะเจ็ดนั้น ก็มีโภชนาหารเป็นหนึ่งในเจ็ดด้วยค่ะ ในลำดับต่อมาก็คือพิจารณาเสนาสนะดังนี้นะคะ ปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนัง ปฏิเสวามิ ยาวะเทวะสีตัสสะปฏิฆาตายะ อังสมากสะวาตา ตะปะสิริงสะปสัมผัสสานัง ปฏิฆาตายะ ยาวะเทวะอุตุปริสายะ วิโนทนังปฏิสัลลานารามัตถัง เราย่อมพิจารณาโดยแยบคายแล้วใช้สอยเสนาสนะ เพียงเพื่อบำบัดความหนาว เพื่อบำบัดความร้อน เพื่อบำบัดสัมผัสอันเกิดจากเหลือบ ยุง ลม แดด และสัตว์ เลื้อยคลานทั้งหลาย เพียงเพื่อบรรเทาอันตราย อันจะพึงมีจากดินฟ้าอากาศ และเพื่อความเป็นผู้ยินดีอยู่ได้ ในที่หลีกเร้นสำหรับภาวนา ในอธิบายบทเสนาสนะ คำว่าเสนาสนะ แยกเป็น เสนาคำหนึ่ง อาสนะคำหนึ่ง อธิบายว่า ภิกษุนอนณที่ใดๆ จะเป็นวิหารหรือเรือนโรง มีเพิงเป็นต้นก็ตาม ที่นั้นชื่อว่า เสนะ แปลว่าที่นอน ภิกษุนั่งณที่ใดๆ ที่นั้นชื่อว่าอาสนะ แปลว่าที่นั่ง สองคำนั้นท่านรวมเข้าเป็นคำเดียวกัน แล้วจึงกล่าวว่า เสนาสนะ แปลว่าที่นอนและที่นั่ง คำว่าเพื่อบรรเทาอันตราย คือฤดู และความยินดีในการหลีกเร้นอยู่ มีอรรถาธิบายว่า อุตุนั้นเองชื่อว่าอันตรายคือฤดู เพราะอาจว่าเบียดเบียน เพื่อบรรเทาซึ่งอันตรายคือฤดู และเพื่อความยินดีในการหลีกเร้นอยู่ อธิบายว่า ฤดูกาลอันใดที่เบียดเบียนร่างกาย และทำให้จิตฟุ้งซ่านไม่เป็นสัปปายะ เป็นสิ่งอันภิกษุพึงบรรเทาเสียด้วยการเสพเสนาสนะ เพื่อบรรเทาซึ่งฤดูกาลนั้น และเพื่อความสุขในความเป็นบุคคลผู้เดียว การบรรเทาอันตรายคือฤดู จุดหลักของเรื่องเสนาสนะนั้นก็คือเพื่อเป็นที่นอนและที่นั่ง และที่สำคัญสูงสุดคือในข้อสุดท้าย ก็คือเพื่อหลีกเร้นในการประพฤติพรหมจรรย์ ท่านให้ความหมายในเรื่องของเสนาสนะอันเป็นที่นอนที่นั่งนั้นว่า เพื่อบรรเทาอันตราย คือฤดูต่างๆ เช่นฤดูฝนหากโดนฝนบางประเภทเข้า โดยเฉพาะฝนที่ตกใหม่ จะมีความเป็นพิษในอากาศสูง และอันตรายนั้นก็ทำให้ร่างกายได้รับความทุกข์อันเกิดจากความป่วยไข้ หากมัวแสวงหายารักษาอยู่ การประพฤติพรหมจรรย์นั้นก็คงไม่ต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นท่านจึงเน้นที่เสนาสนะอันเป็นที่ปิดบัง อย่างน้อยก็ต้องมีฝาผนังและหลังคาเอาไว้ รวมทั้งถ้าเป็นฤดูร้อน ไปตากแดดนานๆ ตาพร่ามัว ก็ไม่สามารถที่จะมานั่งสงบกายได้ หน้าหนาวที่หนาวจัดก็เป็นเหตุให้กายนั้นกระสับกระส่าย ไม่สามารถจะประพฤติพรหมจรรย์ได้อีกเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นฤดูนั้นเป็นสิ่งที่สัปปายะต่อแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน บางบุคคลนั้นมีอัธยาศัยในการชอบฤดูหนาวที่มีความหนาวแล้วจะประพฤติพรหมจรรย์ได้ดี แต่บางท่านนั้นสัปปายะกับอากาศที่ร้อนพอประมาณ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ในเรื่องของสัปปายะนั้นมีพระเถระหลายท่านอาศัยสัปปายะในเรื่องอุตุเหล่านี้ล่ะค่ะ เป็นสิ่งสำคัญในการแทงตลอดในอริยสัจ บางท่านนั้นเมื่อมีฝนตกปรอยๆ อากาศเย็นสบาย มีลมลำเพยพัด เป็นเหตุให้ท่านนั้นได้เข้าสู่สมาธิได้โดยง่าย หลังจากนั้นก็เจริญวิปัสสนาแทงตลอดในอริยสัจได้โดยไม่ยากเลยค่ะ ซึ่งเรานั้นจะต้องรู้จากตัวเองว่าเราสัปปายะกับอุตุประเภทใด เพราะนั้นหมายถึงว่ามีปัญญาในการรู้ว่าที่ใดที่จะทำให้กุศลเจริญได้โดยง่าย นั้นก็คือคำว่าสัปปายะนะคะ สัปปายะในที่นี้คือกุศลที่เราตั้งเป้าหมายว่าขณะนี้เราจะเจริญอธิศีล เราก็สามารถใคร่ครวญพิจารณาได้โดยง่าย เมื่ออุตุเหล่านี้สัปปายะ หากเราจะเจริญสมถะ อุตุที่เย็นสบายกำลังพอดีเป็นเหตุให้เข้าสู่ความสงบได้โดยง่ายไม่ว่าจะเป็นอานาปานสติกสิณหรือพรหมวิหารก็ตามในสี่สิบกรรมฐานนั้นซึ่งเรื่องเหล่านี้เราจะต้องรู้จักตัวเองหากไม่รู้จักตัวเองนั้นก็ไม่มีปัญญาที่จะแยกแยะว่าอะไรควรอะไรไม่ควรกับตน หากเช่นนี้แล้วก็ไม่สามารถจะมีความเจริญก้าวหน้าในกุศลธรรมได้เลยค่ะเพราะปัญญาในการแยกแยะเรื่องสัปปายะนั้นมีความสำคัญค่ะยกเว้นเราไม่สามารถที่จะหาได้หรือเราเป็นคนที่มีความอดทนสูงสามารถเจริญกุศลได้ทุกสถานการณ์นั้นก็ไม่ว่ากันค่ะค่ะในเรื่องของฤดูกาลนั้นหากเราจะลองสังเกตนะคะเจริญกรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งเอาง่ายๆสมมติจะเจริญอานาปานสติในที่ฤดูฝนเราสังเกตดูซิเข้าสู่สมาธิได้ง่ายหรือยากหรือ ในฤดูหนาว ง่ายหรือยาก เราต้องรู้จักฝึกและรู้จักสังเกตตัวเองเพราะจะเป็นเหตุแห่งความเจริญในสมถะและวิปัสสนาเพื่อก้าวต่อไปถึงมรรคผลนิพพานค่ะ จากการที่เราศึกษามาวิตกสามารถกำจัดถีนมิทธะวิจารกำจัดวิจิกิจฉาปีติกำจัดพยาบาทสุขกำจัดความฟุ้งซ่านเอกคตาคือสมาธิกำจัดกามฉันทะ เราศึกษาก็ต้องนำมาใช้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นหากเรามีความสุขก็สามารถกำจัดความฟุ้งซ่านรำคาญต่างๆได้ฉะนั้นก็จะเป็นปัจจัยให้เข้าสู่สมาธิได้ง่ายเมื่อออกจากสมาธิก็เจริญวิปัสสนาต่อดังที่เคยกล่าวไปการเสพเสนาสนะเพื่อบรรเทาซึ่งฤดูกาลนั้นและเพื่อความสุขในความเป็นบุคคลผู้เดียวการบรรเทาอันตรายคือฤดูพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้แล้วด้วยพระพุทธพจน์มีอาทิว่าสีตปฏิฆาตายะดังนี้แต่ถึงอย่างนั้นนักศึกษาพึงทราบว่าที่นี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสคำนี้ซ้ำอีกโดยทรงหมายเอาการบรรเทาอันตรายคือฤดูที่แน่นอนเหมือนอย่างที่ตรัสไว้ในเรื่องการเสพจีวรว่าเป็นการปกปิดอวัยวะที่ทำความละอาย ให้สูญหายไปเป็นประโยชน์ที่แน่นอนสรุปได้ว่าตอนนี้ประโยชน์ข้อสำคัญข้อหนึ่งก็คือเพื่อกำจัดฤดูที่เป็นอันตราย ค่ะ ดังนั้นอีกประการหนึ่ง ฤดูซึ่งมีประการดังที่กล่าวมาแล้วนี้ชื่อว่าฤดูคงที่ ส่วนอันตรายมีสองอย่าง คืออันตรายที่ปรากฏหนึ่ง อันตรายที่ปกปิดหนึ่ง ในสองอย่างนั้น สัตว์ร้ายทั้งหลายมีราชสีห์และเสือเป็นต้น ชื่อว่าอันตรายที่ปรากฏ กิเลสทั้งหลายมีราคะและโทสะเป็นต้น ชื่อว่าอันตรายที่ปกปิดค่ะ อันตรายปรากฏนั้นไม่เลวร้ายเท่าอันตรายที่ปกปิดเลยใช่ไหมคะ เสือไม่ใช่จะเจอได้บ่อยๆ รวมทั้งราชสีห์งูเหล่านี้เป็นต้น แต่สิ่งเหล่านี้พระองค์ก็ตักเตือนเอาไว้ เพราะฉะนั้นในเสนาสนะที่อยู่ในป่านั้น ควรจะมีการสร้างให้เป็นเพิงสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เพราะอย่างน้อยก็จะได้กัน งูตะเข็บที่ชอบเลื้อยอยู่บนแผ่นดินใช่ไหมคะ เพราะในบางที่นั้นจะมีตะเข็บตะขาบตัวโตๆ โดยเฉพาะในป่าลึก ส่วนเสือก็คงจะไม่ค่อยเจอบ่อย แต่ก็นานๆจะมีทีหนึ่งก็จริง ก็เป็นเหตุให้จิตประหวั่นพรั่นพรึงได้ การอยู่ในที่ปกปิดจึงเป็นสิ่งที่ป้องกันได้ระดับหนึ่ง การอยู่ในที่ลานโล่งเกินไปนั้น บางครั้งก็เกี่ยวเนื่องกับอุตุด้วย และในที่เปิดเผยเกินไป ก็สามารถทำให้เห็นสิ่งโน้นสิ่งนี้บางครั้งก็ไม่สัปปายะ อยู่ในที่ปิดบังนั้น ก็เป็นส่วนหนึ่งในการป้องกัน ไม่ให้เห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น ไม่ได้ยินในสิ่งที่ไม่ควรได้ยินค่ะ เฉพาะผู้เจริญกรรมฐานใหม่ๆนั้น กิเลสภายในยังมีกำลังกล้า ปัจจัยภายนอกแม้เพียงเล็กน้อย ก็มีส่วนในการกระตุ้นให้เกิดความฟุ้งซ่านรำคาญได้ ไม่สามารถที่จะประพฤติพรหมจรรย์ได้นะคะ เพราะเหตุว่าปัจจัยภายใน หรือที่เรียกว่าอันตรายปกปิดนั้น มีกำลังกล้าเหลือเกิน อันตรายย่อมไม่ทำความเบียดเบียน โดยที่ไม่ได้รักษาทวาร และโดยที่เห็นรูปอันไม่เป็นสัปปายะ ณเสนาสนะใด ภิกษุรู้ คือพิจารณาเสนาสนะนั้นอย่างนี้แล้วเสพอยู่ พึงทราบว่าชื่อว่าพิจารณาโดยแยบคาย แล้วจึงเสพเสนาสนะ เพื่อบรรเทาอันตรายแห่งฤดู ผู้เห็นภัยในวัฏฏะสงสารหรือที่เราเรียกว่าภิกษุนั้นนะคะ ไม่ใช่แค่ ผู้บวชหมายถึงผู้เห็นภัยในวัฏฏะทั้งหลายนั้นจะต้องศึกษาเป็นอย่างดีว่าอะไรเหมาะกับตน เพราะสิ่งเหล่านี้นั้นเราจะต้องได้รับกระทบซึ่งทั้งปัจจัยภายนอก ส่วนปัจจัยภายในนั้นไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้อยู่แล้วแต่หากเป็นผู้ปรารถนาที่จะประพฤติพรหมจรรย์แล้ว ก็ต้องฝึกในอินทรีย์ในทวารทั้งหกให้แข็งแรงใช่ไหมคะ ซึ่งนี้ต้องอาศัยปัญญา เนื่องจากว่าเป็นอินทรียสังวรอีกข้อหนึ่งในสังวรศีลในการเสพเสนาสนะ ต้องมีปัญญาในการรู้ความเหมาะความควรกับตน ว่าอุตุสัปปายะในตนนั้นคือสิ่งใด เมื่อรู้แล้วเราก็พยายามหาที่เสพอย่างนั้น และมีจิตมุ่งมั่นยินดีในการประพฤติพรหมจรรย์และยินดีที่จะอยู่หลีกเร้น เพราะเสนาสนะนั้นเป็นส่วนสำคัญในการหลีกเร้น เพื่อประพฤติพรหมจรรย์ เพราะฉะนั้น อุตุสัปปายะจึงเป็นปกตูปานิสยปัจจัยที่สำคัญมาก ดังที่เราได้ศึกษาในเถระเถรีคาถาทั้งหลายกันมานะคะ สรุปได้ว่าในเรื่องของญาณสังวรในการพิจารณาเสนาสนะนั้นเป็นไปเพื่อการหลีกเร้นเพื่อพรหมจรรย์สำหรับผู้ปรารถนาจะพ้นภัยจะได้มีอุตุที่สัปปายะในการพิจารณาในขันธ์ธาตุอายตนะอินทรีย์ปฏิจจสมุปบาทเป็นต้นนะคะ พระบรมศาสดาไม่ทรงอนุมัติให้อยู่ในโพรงไม้หรือในตุ่มในช่วงเข้าพรรษาซึ่งเป็นหน้าฝนนะคะ แม้บุคคลนั้นจะประพฤตินารกะปฏิปทาก็ไม่อนุมัติค่ะ ต้องอยู่ในสถานที่ที่ปกปิด อันตรายที่มีอยู่ภายในและภายนอกได้รับการคุ้มครองดีกว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นโลภะโทสะหรือโมหะก็ตามค่ะ เวลาจะไปที่ไหนจะนั่งจะนอน เราก็ควรจะปัจเจเวกหรือพิจารณาด้วยปัญญาตามที่ทรงแสดงไว้นะคะ เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นแม้เวลามีการถวายทาน พระองค์ก็จะทรงกระทำอนุโมทนาโดยตรัสอานิสงส์ของการถวายวิหารทานไว้ในเรื่องของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีดังนี้ว่า เสนาสนะย่อมป้องกันความร้อน หนาว ลม และแดด ย่อมบรรเทาไป นอกจากนั้นยังป้องกันสัตว์ร้าย น้ำค้าง และฝน การถวายวิหารเพื่อเป็นที่พำนักของสงฆ์เพื่อเป็นที่เร้นอยู่ เพื่อเพ่งพินิจ เพื่อเห็นแจ้ง พระพุทธเจ้าทั้งหลายสรรเสริญว่าเป็นทานอันเลิศ บัณฑิตเมื่อเห็นประโยชน์ตน พึงสร้างวิหารอันรื่นรม ให้ภิกษุผู้เป็นพหูสูตรพำนักเถิด พึงถวายข้าว น้ำ ผ้า และคิลานะเภสัชแก่ท่านเหล่านั้น เมื่อท่านรู้แจ้งธรรมอันใดแล้ว ท่านย่อมแสดงธรรมนั้น มหาชนจักเป็นผู้ไม่มีอาสวะ เข้าถึงพระนิพพานค่ะ เพราะฉะนั้นการเสพเสนาสนะนั้น พระองค์แสดงไว้ชัดเจน เป็นการป้องกันอุตุจากภายนอก ไม่ว่าจะเป็นความร้อนหนาวแดดลม และป้องกันสัตว์ร้าย น้ำค้างและฝน ซึ่งเป็นเหตุแห่งความทุกข์กาย ที่สำคัญสูงสุดคือ เพื่อเป็นที่เร้นอยู่ เพื่อเพ่งพิจารณา เพื่อเห็นแจ้งค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเสพเสนาสนะเพื่อนั่งเพื่อนอน เราก็ต้องพิจารณาว่าเพื่อการเพ่งพินิจในธรรม อันเป็นไปในขันธ์ธาตุอายตนะเป็นต้นนะคะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ